สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาแปลกไม่เฝ้าและน้ำบาบล้างแต่หนา ร้านลับร้านลับ กินข้าวกับแกงร่อน แกงร่อนใส่ปลากระป๋องจ้ะ ปลากระป๋องใส่นี่ใส่บ่หลาย ใส่หนึ่งตัวพอ <laughs> หนึ่งกระป๋องพอย่านลืมหนาย่านพี่น้องลืมหนาพี่น้อง บุบาบบุบาบบุบาบ มาพี่น้อง ไก่อัน หลายไพ่บ่ขา ยันบาด <laughs> ลืมเลยจ้ะพี่น้องกดไลค์กดติดตามยายไพน้ำแน่จ้า รักยายไพนี่เด้อบ่รักก็กดให้เด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีอันแนว กินมาหากินยั่วพี่น้องอะจ้ะ บ่ต้องใส่ซ้อน <coughs> ไปสิกินกับข้าวก็คือ ตอนแบบนี้เลยพี่น้อง ช่วงนี้คิดบ่ออกพี่น้องว่าจะกินหยัง อาหารทะเลกะโอ้ เบิ่งข่าวไปก็ เครียด ข่าวโควิด เปิดไปมันเจอข่าวลุงพล โอ้ยเรียกตัวเราอยู่ด้วยเนาะ ไม่เสียมาแล้วไม่ได้ค่ะ คนไปเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็โอ้ยจะอีหยังกับเขาเนาะ ไปซ้ำกินมาม่าพี่น้อง ชีวิตสิดีสิบ่ดีหรือยังกลางก็สู้กันไปพี่น้อง อย่าไปคิดสั้นอย่าไปอิหยัง พ่อแม่เฮาสร้างเฮามาแล้ว สู้ต่อไป ผู้ใดกำลังท้อกำลังหยังก็ได้ พ่อแม่สัวสิ เฮาสิออกจากท้องพ่อท้องแม่ได้โอ้ยเพิ่นทรมานแต่เด้ และโตนผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา เพิ่นให้ชีวิตเฮามาแล้วเฮาก็รักษาไปดี แซ่บ แกงเองแซ่บเอง ตับ โดนที่ได้ทาแป้งพี่น้อง หลานนอน ก่อนจากกันก็อย่าลืมด้วยพี่น้องกดไลค์กดติดตามยายไพนำใจจ้าสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า น้ำส้มตบตูด